อืม อ่ะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ
ถังน้ำมันไม่เห็นโดนระเบิดเลย
มา อืม อ่ะนี่ วันนี้มาเล่นเกมหนอนกัน อ้อลืมปิดเน็ตอยู่ รอ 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 แล้วก็รอ รอ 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 โอเคได้แล้ว ต้องสีนี้แหละ มา เล่น อืม อือฮึ อืม ไม่เห็นมีใครสักคนเลย ไปอยู่ไหนกันหมดเดีย ไม่เห็นเจอใครเลยนะอยู่ตรงกลาง โอ้โห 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 โอเค โอเค เริ่มละ เริ่มจะเจอแล้ว หึ อยู่อันดับ โอ้โห หลักสิบสักที กว่าจะอยู่หลักสิบ
Yeah.
อืมฮึ เฮ้เฮ้
เนี่ย
เฮ้เจอคนแล้ว เย้ในที่สุดก็เจอคนแล้ว ได้กินอย่าง ดีแล้วในที่สุดก็ได้เจอคน อ้าว คนหายไปไหนแล้วอีกคน
คืนมา
ไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ แต่ตอนนี้เก็บของก่อน ยังยัง
ไป ขึ้นไปก่อน
โอเค ห้าสิบเอ็ด ไป น่าจะอยู่ตรงกลางกันหมดเลยแน่เลย
กลายเป็น
เอ เออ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 ของ เอเจอคนแล้ว เออ เกือบเกือบเกือบ เกือบไปแล้ว อ้าว เอาหนีซะงั้น อย่าหนีสิ มานี่ มาให้กินซะดีๆเหอะอืม เออก็ของดี ของดี ชอบกิน อือฮึ เฮ้ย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 โอ้เกือบเกือบเกือบ โอ้ ของดี อุ้ย ตกใจหมดเลย อืม ขอบใจมากเลยที่เอามาให้ ได้กิน กินแล้วก็กินแล้วก็กิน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 ปึ๊บอืม
อ่ะ คืน
เฮ้ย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  ไม่แค่นี้แหละ